เล่นกันก็
พี่หาเชื้อเพลิงเหมือนเดิม
อีคิวอันนี้คิวเล่น เอ้ยไม่ใช่อีคิวอะไรวะ อีคิวหาของเหมือนเดิม ว้าย ตัด ฆ่า
พี่หาเชื้อเพลิงเหมือนเดิม
ฆ่ามันฆ่ามัน โอเคมันตายแล้ว แล้วก็ อีคิวขอ
เกลียดแปรงสีมากรำคาญด้วย
<laughs> อีคิวเปิดหีบได้อะไรได้หอก พี่พี่ได้อะไรแล้วมั่ง
พี่เก็บ พี่ได้ไฟฉาย คุยคิววันนี้แบตพี่ ลดช้ามากแบตแบตพี่ยังเหลือเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยอยู่เลย
แบตที่เหลือสิบดอก
ทักไปเล่นไปดิ
วันวันนี้ไบโอมหิมะพี่วันนี้ไบโอมหิมะ อ้าย
ใช่ เร็วสามร้อยห้าชิวๆ กลางคืนกำลังจะมาแต่เราไม่กลัวฮะ
ไอหมาป่าเอ้ยมาทำไรนั่น ไอ้ ไอ้
อุ้ยขึ้นบันไดผิดทาง
ได้แคมป์ไฟเลเวลสี่แล้วพี่
จริงเหรอ พี่ได้ผ้าพันแผล
อีคิวไม่มีคลาสอะไรเลยเพราะอีคิวใช้รหัสใหม่รหัสในคอมอีคิวยังไม่ได้เปิดใช้งานเลยเพราะตอนนี้ไฟดับ
มันก็เลยเล่นไม่ได้ใช่ไหม
เล่นไม่ได้เพราะคอมมันต้องใช้ไฟไง ที่จริง iPad แท็บเล็ต อี คิว ก็มีนะแต่แบตมันหมด ไม่ได้ชาร์จนาน
อยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก
ใช่แถมแบตก็เหลือเก้า ไออยากมือมือมันร้อนเมื่อเมื่อกี้
แบตพี่เหลือเก้าสิบเก้า
เร็วจัง ว้ายเปิดทิ้งน้ำมัน
เฮ้ย เฮ้ย ฐานพี่
อีคิวเอาแก๊สโซฮอล์มาเติมแล้วนะ
โอ้ยโอเค เย้เลเวลห้าแล้ว
ไม่เลยสีพี่ เอาโอเค
เอาลืมลืมลืมเมื่อกี้เลเวลสาม
ใช่เมื่อเมื่อกี้ เอาค้างเยอะ อุ้ยทิ้งทำไมเนี่ยอีคิวอีคิวเริ่มเริ่มไม่ค่อยไหวละ
พอเช้าแล้วมันสบายใจ
โอเคได้เท้ากระต่าย
โอ้พี่ได้น้ำมันมาเต็มเลย พี่ได้น้ำมัน พี่ได้เชื้อเพลิงมาหกอัน
อ๋อ
โคตรเยอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ วันนี้พ่อค้าส่งสัตว์มา
อืม
ขวานดีเก็บ กูดเซ็ก ก็ยังยังอยู่ ยังอยู่
พี่อยากได้กระสอบจีนนะเนี่ย
พี่ยังเป็นกระสอบเก่าอยู่เลยเหรอ
ใช่ โหไม่ได้สักกระต่ายเลย
อุ้ยหมาป่ามาตีหมาตี
มาเลยจังเลย เกี่ยวหลักมันเลยเราก่อนเนาะ
โอ้ย
โอ้ยไม่ได้อะไรเลยสักกระต่ายก็ไม่ได้เหรอ
ว่าทางแนวดอก น้องน้อง
ทำไมพี่เดินไปเดินมาวนกลับมาที่เดิมอะ
เดี๋ยวเรามาไทยเลยแล้วก็ไทย
อ้าว ได้ข่าวว่าโดนไล่
ฮะ ใครได้ข่าวว่าโดนไล่
โดนไล่เหรอ
ใช่ อีคิวโดนไล่ โดนไล่ โอ้ยหิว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 คิดถึงคัสแคมเปอร์ตอนเลเวลสามอะได้สตูอะ โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อ กวางกำลังใส่จุ ที่คิวมีอะไรให้ดู
ก็คิวไปเก็บมาจากกล่องกระสุนสองอันไง
บ้านกระสุน
พี่เห็นกล่องกระสุนสองอันประตูมันเปิดอยู่พี่ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
มูฮ่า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 
มันเรื่องแบบความนั้นนะก็คือมันเป็นความ
อีคิวกลายเป็นกบ
มันเรื่องของหนักวัยรุ่นที่เด็กตา
ฮ่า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 เลย
กระปักกระปัก ไปนี่จากอยู่แล้วที่ได้กี่วันฮะ
พวกกันเลยโอ้
เลยอยู่ให้
ก็ได้หนัก
ห้าร้อยวัน
อย่างเงี้ยเราไม่
ห้าชั่วโมงไง
ก็ไม่ได้อยากไปใช่ไหม
วันที่สาม
ไม่ได้ยืนไปดูจากนี่ล่ะ โอ้โห
เรายังไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
เยอะนะ
โอ้ แหมพอเช้าเนาะพอฆ่ากระต่ายนี่ได้ฉันก็ตายเลย
มันจะถึงมันแบบพุ่งโลด
โอ้ยเจ็บ เจ็บ
ได้หนัก ได้อย่างพุ่งออกมาที่นั่น
ไอคิวลำบากนี่
เอาเอา แต่เราเลย
การเล่นในโทรศัพท์สำหรับคิวนะมันยากโคตรๆเลยอ่ะ
เอามา
คนที่ชิน
เปล่า
เล่นในโทรศัพท์มัน
เดี๋ยวนี้
ช่วยสอนคิวด้วยนะเพราะคิวเล่นเล่นในคอมประจำมันใช่ไหม
นี่นี่แบบเลย ไม่เอา
ไอคิวเล่นในคอมประจำไม่ค่อยเล่นในโทรศัพท์นี้ ยกยกเว้นตอนไฟดับนี้
มาได้เดี๋ยว ตอนนี้ก็น่าจะเป็น ต้องไปคิดก่อนนะ
ที่ไปหา ของดีกว่า
ปีนขึ้นไปข้างบนมีอย่างมั่ง
เออคิว
อะไร
ในป่าอะไรง่วงน้ำอ่ะ
โอ้ยมาป่าเอาพี่ โอ้ยนะ โอ้ย มันไล่โอ้ย
พี่คิวพี่เจอชุดแพทย์
พี่เจอ
แต่ไม่ได้เปิดกล่อง
พี่เจอชุดแพทย์ดีแล้วแต่คิดต้องรีบวิ่งหนี
เออ อันนี้ไม่ส่งซิกเลยนะ
ทำไม
ให้หอกตีซะเลย ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้
เก้าสิบแล้วอีกอีกสิบอีกสิบ ถึงจะแคมป์ไฟเลเวลห้า
โอ้ย
อีคิวเกือบ
โอ้ย
พี่เชื่อไหมเมื่อกี้คิวเกือบเอาปืนไปไปทำให้ให้เนี้ยแล้วอะ
โอ้ย ว้า
ทำไม
เลือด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  แม่งเอ้ยหมาป่าก็ตามกวางก็ตาม เสียดายไมโครเวฟ เสียดายผ้าพันแผลด้วย แล้วก็ ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ พี่เก็บเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า
พี่เติมกองไฟเร็วพี่พี่ดูกองไฟก่อน
เก้าสิบเจ็ด เดี๋ยวเผลอๆเก้าสิบเก้า
แหลก
ไม่ไงเก้าสิบเก้าจริงด้วย
แหลก แหลกโคตรๆเลยอ่ะ อายุ
ปุ้ง
โคตรตกใจหมด
ยกครึ่งเนี่ย คุณจะมากับ ไม่ได้ที่
ยังตึง
ที่ทางนี้ไง อย่างไรนี่เลยที่มา ที่จะเราต้องมือมืออยู่ได้วันไหน
ไอ้คิงแก๊ปเองอยู่ไหน ไปโซชิมะดีกว่าไปหาแมมมอส
แมมมอสเลย
ใช่ไปหาแมมมอส
เอาไปทำอะไร
แมพี่คิวจะเอาเนื้อมันไปไปทำเนี่ยจะไปทำอาหาร
ไปทำอะไรนะ
อาหารเอาไปทำอาหารอะ หารอ่าแมมมอสอ่ะ วันนี้ละที่บุกนะ โอ้ยหนาว
หนาวเกินจะวิ่งได้
ใช่แถมหิวก็หิวอีก
อุ้ยหมี ไม่เจอแมมมอสแต่เจอหมีนะฮะ
ฮะ ฮะ จริงเหรอ กล้วยมาแล้วเนาะ
โอ้ยค่อยดีหน่อย
อย่างน้อยก็ดีหน่อยไฟมาแล้ว
อุ้ยพี่เจอโรงงานเพชร เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหลังเราค่อยมาแวะ โอเคไหม
โอ้โห เครื่องคิวแหละโคตรๆเลยอะ
พี่เจอเขตเด็กคนที่สาม
โคตรแหลกเลย